กราบสวัสดีประชาชนชาวโลกทั้งหลายนะครับ สวัสดีทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นชาวอะไรก็เหมือนกันนะครับสวัสดีทุกๆท่าน รับชมใหม่รับชมเก่าเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะครับ ชื่อช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ การตีความนะครับการตีความไพ่นะครับ วิเคราะห์เจาะลึกกันไปนะครับ ตีความ อ่ะนะครับ วันนี้จะมาเปิดไพ่ของท่านที่เกิดวันอังคารนะครับประจำวันอังคารที่ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเจ็ดวันของท่านจะเป็นอย่างไร ทำไมต้องตัดด้วยมือซ้ายด้วยมือซ้ายเป็นมือที่ไม่ถนัด ถ้าทำอะไรไม่ถนัด แล้วต้องทำมันก็จะตั้งใจถูกไหมครับ ถ้าใช้มือถนัดก็หยิบปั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 บ แล้วก็ข้างซ้ายมันตรงกับหัวใจครับว้าว ไพ่ยิปซีสื่อจากจิตนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รับชมครับผม สองดาบนี้มาอาทิตย์จันทร์อังคารเลยนะ เพียงแต่คนละตำแหน่งแต่นี่คือตำแหน่งแรกนะครับมีเรื่องร้อนรุ่มกุ้มใจอะไรอยู่นะครับจากข่าวสารข้อมูลอะไรบางอย่าง หนึ่งไม้เท้า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย แปดดาบเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> เริ่มไม่ดีแล้ว เด็กถือถ้วย เก้าไม้เท้า เจ็ดดาบ สิบไม้เท้า ควีนถือเหรียญ แจ็คถือถ้วย ดูวีนอฟฟอร์จูนเป็นไพ่ใหญ่ใบเดียวนะครับ ที่ ขึ้นมาในสิบใบนะครับเป็นตัวสรุปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมภาพรวมนะครับมี ไพ่กงล้อขึ้นนะเขาเรียกว่ากงล้อโชคลาภกงกรรมกงเกวียนนะครับเรื่องที่วนไปวนมาใช่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นมันถึงวาระของชะตาของท่านแล้วนะครับ มันมันมันเหมือนเป็นวงรอบอืมมันเหมือนเป็นวงรอบเหมือนเคยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมาแล้วอยู่ๆมันก็กลับมาเกิดอีกอย่างเงี้ย อาจจะเปลี่ยนรูปแบบวิธีการนะครับแต่ว่าส่วนมากก็ มันไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไรครับก็ จุดใหญ่มันอยู่ที่ตัวท่านนะครับสิบเนี่ยอย่างสองดาบเนี่ยชอบมีอะไรก็ชอบเก็บเงียบนะครับแล้วก็ ชอบหาข้อมูลเองแล้วก็มักจะ อะไรอ่ะ เชื่อแต่ด้านลบๆอ่ะเอออะไรที่มันเป็นด้านลบๆไม่ดีเนาะมักจะเชื่อนะครับ บางทีเชื่อแบบไม่มีเหตุผลฝังจิตฝังใจไปเลย แปดดาบก็เหมือนกันครับแปดดาบนี้ก็ มันเป็นไพ่อมทุกข์อมโรคนะครับ อมทุกอย่างไว้ปัญหาความเครียด ทุกเรื่องทุกราว นะครับ เข้าใจครับคนเกิดวันอังคารอ่ะพร้อมลุยพร้อม สู้อยู่แล้ว นะครับชาตินักรบนะครับแต่ใช้กำลังมากนะครับมันก็เดือดร้อนนะครับ เจ็ดดาบนะครับบางทีมันบอกว่าทำอะไรที่มัน แหกกฎแหกกติกาไปซะบ้างมันก็อาจจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราอะ มันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนแล้วก็ถึงท่านไม่เปลี่ยนนะไพ่มันก็จะกำหนดให้ท่านเปลี่ยนอยู่ดีอ่ะ อืม บางทีมันต้องโกงมันต้องเจ้าเล่ห์บ้างอ่ะมันต้องแบบเอาตัวรอดให้ได้บ้างอ่ะ มันก็จำเป็นเหมือนคนขี้โกงแต่เจ็ดดาบเนี่ย เลขเจ็ดมันเป็นเลขนำโชคนะครับของไพ่เนี่ย แต่มันขึ้นว่าเจ็ดดาบเนี่ยมันขโมยห้าอันแล้วมันยังหันไปมองอีก กูจะเอาแม่งหมดดีหรือเปล่าวะ <laughs> เออมันก็คือเหมือน ถ้าคุณไม่ใช่คนขี้โกงคุณไม่ใช่เป็นคนเจ้าเล่ห์จ้องเอาเปรียบคนอื่นนะ นั่นจะแปลว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณนะจะเป็นคนแบบนี้เขาจะมาเอาเปรียบมาเจ้าเล่ห์ใส่คุณมา มาเอาเปรียบเอาอะไรคุณอย่างเงี้ยนะครับ ก็พึงระวัง หนักแน่นนะครับหนักแน่นขึ้นสองดาบไปให้ท่านหนักแน่นไว้นะครับ อ่ะมาดูเรื่องการงานมีหนึ่งไม้เท้าเก้าไม้เท้าสิบไม้เท้านะครับ เบื่องานอยากเปลี่ยนงานแต่ไม่รู้จะทำอะไรเพราะงานที่ทำนี้มันหนักหนึ่งไม้เท้ามันหมายว่าท่านก็อาจจะเล็ง งานใหม่อาจจะอยากยังทำที่เก่าอยู่แต่ว่าอยากมีงานพิเศษเพิ่มทำอะไรเพิ่มก็เป็นไปได้นะครับคือเก้าไม้เท้า นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานนะครับเรื่องเบื่องานอ่ะเก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเรื่องทำงานหนัก ก็มันก็ถือว่าปกติ ในช่วงนี้ช่วงเหมือน ไม่มีผู้ดูแลประชาชนโดยตรงครับปล่อยไปตามยถากรรมดูแล้วว่า ข้าว ผัดกะเพรานี้จะจานเป็นร้อยแล้วนะ ช่วยหันมาดูกันหน่อยได้ไหมอืม ถ้าใส่ถั่วนี่สงสัยร้อยยี่สิบอ่ะ <laughs> โอ้ อ่ะ <coughs> ครับ โดยภาพรวมอ่ะมันจะมีปัญหาก็เรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพเกิดจากความทุกข์เกิดจากความเครียดเกิดจากความที่อะไรที่มันสะสมไว้อ่ะเหมือนท่าน เคยเจ็บป่วยเรื่องอะไรอ่ะมันก็จะกำเริบนะครับกำเริบนะครับเช่นไอ้เนี่ย ดูตามภาพว่าหูตาได้หมดแต่ ปิดหูปิดตาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยินไม่รับฟังอะไรไม่พูด ไม่เรียกร้อง ไม่ปรึกษาขอเก็บไปคนเดียวเงียบๆเหมือนพบ ความมืดแปดด้านนะครับถ้าพายุตัดสินใจพระก็บอกว่า แล้วแต่ชะตาทำไปเลยทำอะไรที่คิดว่า ไม่เคยทำแล้วควรจะทำตั้งนานแล้วนะทำไปเลยครับใส่ไปเลยนะครับเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่อาจจะมีงานดีๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านนะครับก็คือจากหนึ่งไม้เท้าเหมือนเอ้า ไหนใคร วาดรูปได้บ้างเงี้ยอืม นี่มาวาดรูปนี้หน่อยมาทำนี่อ่าประมาณนั้นความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวนะครับก็ออกมาใช้นะครับ การงานก็ยังพอได้อยู่นะครับเรื่องเรื่องการเงินอ่ามีควีนเหรียญมีควีนเหรียญ ท่านจะรวยไม่รวยมีเงินหรือไม่มีเงินนะแต่คนใกล้ๆตัวท่านมีเงินนะพึ่งพาได้แน่ๆสุภาพสตรี สูงสวยสง่าราศีจับคุณหญิงคุณนายนะครับ การเงินก็ถือว่า ในเกณฑ์ปกติอ่ะไม่ได้มันไม่มีไพ่แย่เรื่องการเงินถ้า เจ็บป่วยมันน่าจะมีเรื่องเจ็บป่วยสองดาบก็หูตาไมเกรนนะครับความดันนะครับ เรื่องแสงสว่างเรื่องเรื่องตาเนี่ยท่านต้องต้องทำทานด้วยการมอบให้มอบแสงสว่างช่วยเหลือเรื่องแสงสว่างนะครับ ส่วนเรื่อง ความดันไมเกรนความร้อนต้องแก้ด้วยของที่ให้ความเย็นนะครับการแก้เคล็ดนะครับช่วยเหลือทำบุญทำทานตอนนี้ไปช่วยเลย หลายจังหวัดเลย ช่วยเรื่องเย็นๆเลยเอาน้ำเย็นบริจาคเลย น้ำมาเยอะแยะแต่กินไม่ได้นะไม่สะอาด พูดถึงคนน้ำท่วมนะครับถ้าท่าน มีโอกาส ได้ช่วยก็ช่วยนะครับเป็นการลดละกรรมนะครับ เรื่องความรัก ก็มีไพ่ถ้วยใบ ใบเดียว ที่ดูเหมือนจะเป็นความรักเพราะว่าเด็กถือถ้วยนี่มันถือว่าอยู่ในจินตนาการนะความรักในจินตนาการ แจ็คถือถ้วยเนี่ย จะบอกว่าไม่มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแจ็คถ้วยมัน มันเหมือนมีเสน่ห์อ่ะมันมีคนมาชอบมันมีคนมาอ่าอยากคุยด้วยมาอะไรเงี้ย เขาแอบชอบเราบางทีหรือเราแอบชอบเขานะครับแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก นะครับ เกรงกลัวไปสมดแปดดาบมันขึ้นอ่ะมันก็คือเกรงกลัวหวัดหวั่นนะครับ การงานนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ จะต้องตัดสินก็ต้องตัดสินนะครับอย่างที่ผมบอกครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้ย่ำแย่อะไรความรักความรักก็ไม่มีอะไรที่ มันร้ายนะครับมันมันร้ายแรงอะไรไม่มีนะครับ เพื่อเพื่ออาจได้รับมรดกตกทอดด้วยเนี่ย สิบไม่ใช่สิบ อ่า The Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคลาภนะครับไพ่กงล้อลูกโชคลาภแต่ถ้ามีดาบเยอะเงี้ยไม่ต้องไปเสี่ยงโชคลาภหรอกครับไม่ได้มันอาจจะได้โชคลาภจากเรื่องอื่นนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ เจ็บปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวสายตาไมเกรนความดัน นี่โรคเครียดถึงขนาดขั้นเลือด หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองตีบแตกตันเป็นได้หมดนะครับเผลอๆจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ โปรดจะคิดมากโปรดจะคิดเยอะนะครับปล่อยปล่อยมันไปบ้างนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอังคารประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นดูแบบภาพรวมๆภาพใหญ่ๆนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่อาจจะดูไม่เข้าใจก็คือมันคือเป็นภาพรวมครับมันไม่มีใครมานั่งดูตรงหน้าผม เป็นตัวอย่างนี่คือดูให้เป็น รายละเอียด นะครับรายละเอียดแล้วก็สิ่งที่ท่านอาจจะต้องเจอในช่วงเจ็ดวันที่ผมดูเจอแล้วจะทำยังไงจะแก้หายังไงสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับต้องแสดงความคิดเห็นนะครับหรือจะติชมนะครับหรืออยากให้นำเสนอเรื่องอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของพยากรณ์นะครับซึ่งจริงๆผมดูมันไม่ได้มีไพ่ยิปซีอย่างเดียวหรอกมันเรื่องของศาสตร์ของธรรมะศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ทางจิตนะครับ เนี่ยอย่างสองดาบเนี่ย สมมุติเนี่ยอย่างสองดาบเนี่ยมันเรื่องของจิตวิทยาล้วนนะครับมันเรื่องของจิตใจครับเรื่องของจิตใจคุณคิดว่าดีก็ดีอ่ะคุณคิดว่ามันแย่มันก็จะแย่นะครับ อืมแต่ตอนเนี้ยมันออกแนวโน้มไปทางแย่เพราะมีแปดดาบอีกนะครับซึ่งก็คุณคิดอยู่คนเดียวในนี่เกิดความเบื่อหน่ายอีกถูกไหมครับอืม ก็คิดในด้านตรงข้ามไปนะครับด้านตรงข้ามมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับท่านที่ชมใหม่ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอืมเมื่อดูเสร็จแล้วถ้าดีท่านก็ช่วยส่งต่อต่อกันนะครับให้กับบุคคลรอบตัวที่ท่านรักและช่วยเหลือ ที่ท่านอยากช่วยเหลือนะครับถ้ามันดีก็ ชมไม่ดีก็ ก็ต้องชมครับ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ มีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและตั้งใจนะครับไพ่ของเราโชคลาภ มันดูแล้วนะครับมันมีความสบายตานะครับ เพราะฉะนั้น เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดมันก็จะเกิด แต่อย่าหุนหันพลันแล่นนะบางทีบางครั้งก็รอจังหวะรอเวลานะครับก็ขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังนะทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ผมก็จะวาง รายละเอียดในการติดต่อนะครับ ถ้าท่านอยากดูนะครับ เป็นการส่วนตัวกับหมอหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยมาเลย อืม จะได้รู้ว่าการวิเคราะห์ไพ่การดูไพ่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงในแบบรูปแบบของผมนะครับ มีช่องทางติดต่อไว้ให้แล้วนะครับ หรือจะปรึกษาหารืออะไรกันได้นะครับ ก็จากนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสมหวัง สมใจสมปรารถนาในทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญาดีนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำทางและคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ